มาค่ะเพื่อนๆค่ะมากินข้าวด้วยกันนะคะนี่ นี่ทอดไข่ดาวด้วยนะฟองหนึ่ง ข้าวสวยนะคะวันนี้เราก็จะมี พะแนงเนื้อนะทุกคนนี่นะคะ พะแนงเนื้อใส่มะเขือ ใส่มะเขือมะเขือพวงเนาะ นี่นะคะ แล้วเราก็มีผักด้วยจ้านะคะมีแตงกวามีมะเขือนะคะ แล้วก็เราก็จะมี เนื้อนะคะ อันนี้เราสั่งมานะทุกคนแล้วเมื่อกี้นี้ก็เลยเวฟนะคะอุ่นเอานะทุกคนนี่ น่ากินมากค่ะทุกคน อันนี้คือนี่สั่งมากินนะ <laughs> น่ากินมากค่ะทุกคนเนี่ยเออพอของมาถึงแล้วก็รีบทำการกินข้าวเลยนะคะ <laughs> อ๋อลืมไปค่ะทุกคนนี่นี่นี่มีน้ำพริกมะขาม นะนี่ น้ำพริกมะขามอ่ะทุกคนน่ากินมากเลยอ่ะ ดู น้ำพริกมะขามนี่สั่งมานะคะสั่งมาเหมือนกันนะคะมาจากนู่นเลยค่ะทุกคน ตากใบอ่ะนราธิวาสเลยนะเนี่ย <laughs> คือไอตอนสั่งอ่ะเราไม่รู้หรอกนะว่าอ่าของมาจากไหนเนาะ และทีเนี้ยนี่ก็เน้นเอเน้นก็นี่ก็เน้นน้ำพริกที่มีฮาลาลไงทุกคนพอสั่งไปแล้วก็พออยู่ในช่วงที่นำส่งเนาะพอดู อ๋อ มาไกลแท้มาจากตากใบ <laughs> ตากใบนราธิวาสมาฮอดโคราชนะคะ <laughs> น่ากินมากทุกคนเนี่ยแต่เมื่อกี้นี้ชิมลองชิมเปล่าๆแล้วก็อร่อยอยู่นะคะเป็นน้ำพริกมะขามนะ น้ำพริกมะขามอืม เหมือนเขาเขียนว่าน้ำพริกตาแดงมะขามอ่ะทุกคนมันเป็นรสชาติแบบไหนไม่รู้อันนี้ก็เพิ่งสั่งกินครั้งแรกเหมือนกันนะคะเนี่ย อันนี้หนึ่งหนึ่งใบแดง ทอนสี่บาทอ่ะทุกคนนี่ กระปุกเนี่ย แล้วก็กินกับเนื้อเนี่ยทุกคนอร่อยเนาะนี่คิดว่ามันต้องอร่อยแหละแล้วก็มีผักอะไรอย่างนี้ด้วยโอ้โห มาค่ะทุกคน ใครยังไม่กินก็มากินด้วยกันนะ พะแนงเนื้อ มีแต่ของอร่อยเลยอะทุกคน <laughs> เดี๋ยวมาลองเนื้อ เขาเรียกเนื้ออะไรอ่ะ เนื้อวากิวหรือเปล่าเนื้อโคขุนอ่ะทุกคนเนี่ย อืมอร่อยเนาะ อืม พออุ่นใหม่แล้วอร่อยเลย คือมันสุกเขาทำสำเร็จอยู่แล้ว เรามาถึงเราก็แค่อุ่น แค่นั้นเอง อืมอร่อยอ่ะ ลองน้ำพริกก่อนดีกว่า เมื่อกี้นี้ก็ชิมแบบว่า เปล่าๆอ่ะอร่อยอยู่นะทุกคน ลองชิมน้ำพริกกับข้าวสวยก่อน อืม อืม อร่อยดีอ่ะ น่ากินกับผัก อืม อืม ทุกคน รสชาติอร่อยกำลังดี ไม่เผ็ดมาก กลางๆ คนไม่กินเผ็ดก็กินได้ นะ อืม นี่ว่าอร่อยเลยอ่ะ ทุกคนถือว่าถูกปากนี่อยู่นะ อืม อืม มัน อืม อืม อร่อยอ่ะ ทุกคนถือว่าอร่อยอยู่นะ อืม ชอบมันมันเนี่ย อืม <laughs> อืม อืม ถูกปากทุกอย่างเลยวันเนี้ย อร่อย พะแนงเนื้อก็อร่อย น้ำพริกก็อร่อย เนื้อของเราก็อร่อย อืม แล้วมะเขือ มีแต่มะเขืออ่อนๆอ่ะ มะเขือที่สวนเองอ่ะทุกคนนี่เดินไปเก็บเมื่อกี้อ่ะ ดูลูกใหญ่นะ แต่ว่าอ่อนอ่ะ ข้างในแบบ อ่อนอร่อยอ่ะ อืม มีแตงกวาด้วยเนี่ย มาทุกคนมากินด้วยกันเด้อ อืม ขอตัวไปกินก่อนนะทุกคน ถูกใจน้ำพริกจังเลย อร่อยอ่ะ นี่ถ้าได้กินเนาะ กินกับมืออ่ะ อืม อร่อยเลย ขอตัวไปกินก่อนนะทุกคนนะ อ๋อ อย่าลืม อย่าท้ออย่าถอยเด้อทุกคนนะ เมื่อวานนี้เองนี่ก็ ลงแค่ไม่กี่โพสต์เองอะ ขี้เกียจนะ เห็นกินไข่หลายวันแล้วก็ ลงเท่าที่อยากลงแล้วกัน แต่ไปเรื่อยๆช่างมันเถอะเนาะ สู้ๆไปด้วยกันนะทุกคนเนาะ บ๊ายบาย นะ สู้ๆเนาะ